สวัสดีครับอยู่ผม BOSS PC เช่นเคยครับ อันนี้ก็คืองานส่งวันนี้ทั้งหมด อันนี้อะไรวะการ์ดจอเหรอ อะไรอ๋อโอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ก็นับสต็อกกันไปนะครับ การ์ดจอนะครับผมอ่ะโอเคสามเครื่องวันนี้เป็นตัวอย่างเป็น guideline ให้ดูกันแล้วกัน ไม่ต้องสนใจหรอกครับว่าเขาสั่งอะไรแล้วไม่ต้องไปอยากจัดตามเขาด้วย จัดในแบบที่เป็นตัวคุณดีกว่างบเท่าไหร่ใช้ทำอะไรทักมาคุยกันได้ครับอ่ะโอเค อย่างเครื่องนี้ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นราคาเฉพาะตัวเครื่องไม่รวมจอนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นเคส ไอ ที Sonas Diamond นั่นเอง พัดลมในเครื่อง หก ตัวครับ สเปคที่ได้ครับ เป็น ไอ สาม Gen สิบสอง ครับ สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ Core แปด thread Turbo สี่จุดสาม ครับ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก Zotac ครับ แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู เป็น NVMe ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ที ไอ หก จิก จี ดี ดี อาร์ หก ครับ นะครับผม แล้วก็ตัว power supply Aerocool หกร้อย วัตต์ Mainboard ASRock เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ทุกอย่างใหม่หมดประกัน สาม ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ สอง รับประกันร้านให้อ่าสามเดือนนั่นเองนะครับ เคส Diamond หน้ากากมันก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นตัดลายเหลี่ยมสลับไปสลับมาอย่างนี้ พร้อมกับพัดลมตัวหน้านะครับ ก็เรียกได้ว่ายอดฮิตตลอดกาลจริงๆครับอ่ะหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่เครื่องนี้ครับ ใหม่หมด สาม ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ สอง รับประกันร้านให้ สาม เดือน แต่ว่าการ์ดจอไม่มีเกลือไม่มีสนิม พัดลมไม่สั่นไม่คลอนไม่ดังแน่นอนนะครับผมอ่ะมาดูเครื่องนี้ เดี๋ยวดูสเปคก่อน สักครู่ เครื่องนี้ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับ คุณผู้ชมครับ ได้แจ่มๆอย่างนี้ เคสตู้ปลาอย่างนี้ อันนี้คือราคาเฉพาะตัวเครื่องไม่รวมจอนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนไฟได้ตามใจต้องการแบบนี้ ออโต้ไฟได้แบบนี้เป็น อาร์ จี บี นะครับ เครื่องนี้ ไอ ห้า Gen สิบสอง ครับ สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก Core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ ครับ แรม Viper Gaming สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย เอ็ม ดอท ทู NVMe ครับ ห้าร้อยสิบสอง จิก อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ สิบ จิก จาก Galax นะครับ เป็นตัว โอ ซี นะครับ เป็นตัว สี่พัดลม ล่าง สาม บน หนึ่ง อย่างนี้นะครับผม Power Supply Thermaltake ที อาร์ ทู เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับผม แล้วก็ตัวชุดน้ำ สาม ตอนนะครับ จากซึนามินั่นเองนะครับ หม้อน้ำ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ สายถักเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เคสเป็นของ Tsunami Vision หนึ่งสองหกสอง ตัว วี ทู ครับ รายละเอียดค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เครื่องนี้มาพร้อมกับรีโมทเปลี่ยนไฟทุกอย่างใหม่หมด สาม ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ สอง รับประกันร้านให้ หนึ่ง ปี แต่ว่าการ์ดจอตัวนี้ประกันศูนย์เหลือประมาณ สอง ปี แล้วก็มาพร้อมกับที่ค้ำการ์ดจอวัดโยเกมอย่างนี้จาก Galax ครับ การ์ดจอไม่มีเกลือไม่มีสนิมแถมให้แน่นอนนะครับผม ทุกตัวต้องสภาพต้องดีครับ ถึงเราจะกล้าขายครับ อ่ะ ย้ำกันอีกครั้งครับ เครื่องนี้ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้น คุณได้หล่อๆแรงๆอย่างนี้เลยนะครับผม อ่ะ โอเค ต่อมาสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับ ประกอบกันประมาณราวๆยี่สิบกว่าเครื่องครับวันนี้นะครับ อืมเอาออกยากอีก มาดูเครื่องนี้ หมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบ เครื่องนี้ ไอ สาม ครับ Gen สิบ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ สี่ Core แปด เท Turbo สี่จุดสี่ ครับ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย ครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จิก จี ดี ดี อาร์ หก ครับ จาก Zotac นั่นเองครับ แล้วก็ตัว เอ็ม ดอท ทู เป็น เอ็น วี เอ็ม อี นะพูดไปแล้วนะครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก เมมบอร์ดตัวนี้เป็น เอช ห้าหนึ่งศูนย์ จาก Bio ครับ BioStar นั่นเอง แล้วก็ตัว Power Supply Aerocool หกร้อย วัตต์ ทุกอย่างใหม่หมดประกัน สาม ปียกเว้นการ์ดจอเป็นมือ สอง รับประกันร้าน สาม เดือน เหมือนเดิมครับ การ์ดจอไม่มีคราบเกลือ ไม่มีคราบสนิมแน่นอนครับ เป็นตัว สอง พัดลมด้วย เคสตัวนี้ ไอ ที Sonas Vampire ครับ เปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดปุ่มด้านบนไปมาไปมาแบบนี้ อ่ะโอเค ตามนี้เลยงบ หมื่นสี่พัน ได้เท่านี้ แล้วก็สเปคผลทงผล test เครื่องนี้ให้มีให้ดูแต่ละเครื่องมีให้ดู แต่ละสเปคเรามีผล test ให้ดูเราทำไว้หมดแล้วใน YouTube ดังนั้นแล้วใครที่อยากดูว่าไอ้หมื่นสี่เนี่ยมันเล่นเกมอะไรได้บ้างหมื่นเจ็ด สองหมื่นห้ามันเล่นเกมอะไรได้บ้าง ทักมาหาเราเพื่อดูรีวิวได้นะครับผมอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วก็ห้องช่างตอนนี้กำลังชุลมุนกันอยู่เลย ขอไม่พาขออนุญาตไม่พาไปดูแล้วกัน เพราะว่ามันงานมันเยอะงานมันล้นแล้วมันไม่มีทางเดินนะครับผมอ่ะโอเค แล้วก็เรื่องของหน้าจอหน้าจอเราก็มีเยอะนะครับมีหลายรุ่นมีทั้ง Philips มี Dahua มี เอ็ม เอส ไอ มี เอ็ม เอ โอ ซี Samsung ว่ากันไป อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งที่วางโชว์หน้าร้านแต่หลังร้านเรามีเยอะเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็แบบเคสแบบเคสอันนี้ก็แค่ประมาณหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับไล่ตั้งแต่ด้านบนลงมายันมาด้านล่างตรงนี้ นะครับผมก็จบแล้วก็การ์ดจอนะครับใครที่อยากมาดูการ์ดจอแยกร้านเราเราก็มีจัดจำหน่ายทุกรุ่นทุกรูปแบบตามที่ลูกค้าต้องการครับ จี ที เอ็กซ์ ยัน อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ว่ากันไปมีทั้งมือ หนึ่ง และมือ สอง ดังนั้นแล้วใครที่กำลังมองหาคอมประกอบการ์ดจอแยกนะครับหรือพวกอุปกรณ์ gaming gear printer เครื่องพวกไออะไรอะพวก ยู พี เอส รวมไปถึงพวก network อะไรพวกเนี้ยเรามีหมดเลยตามที่ลูกค้าต้องการครับคิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง BOSS PC ส่งทั่วไทยเก็บปลายทางสุดท้ายครับบริการหลังการขายซื้อขายกันแล้วเราจะไม่ทิ้งคุณอย่างแน่นอนครับ